สวัสดีครับผมสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านกันด้วยนะครับแหมช่วงนี้ GM เอาของมาขายเยอะมากเป็นกิจกรรมใหม่นะครับไม่รู้กิจกรรมอะไรแหละแต่ถ้าทุกคนนะครับต้องการไอเทมตัวไหนไม่รู้จะเติมร้านไหนดีนะครับขอฝากสปอนเซอร์ใจดีของผมไว้หน่อยครับร้าน PowerPay นะครับร้านนี้ตาเติ้ลการันตีคุณภาพเปิดให้บริการมาแล้วกว่า 7 ปีนะครับเติมถูกกว่าเติมเองเติมง่ายเติมไวด้วยนะครับที่สำคัญเปิดตลอด 24 ชั่วโมงไม่มีวันหยุดครับคุณผู้ชมถ้าใครต้องการจะเติม add ไลน์ไปได้เลยครับ @PowerPay นะครับหรือว่าคลิกลิงก์ด้านล่างนี้ก็ได้เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้นะครับผมแล้วก็ตอนที่ทุกคนเติมเนี่ยอย่าลืมใส่สนับสนุนช่องผมด้วยนะครับผมจะได้มีผลงานนะฮะก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปครับมีกิจกรรมดีๆจากไอเทมเมเนียมาฝากครับแจกโค้ดคูปอง 30 ไมเลจนะครับ1ไมเลจเท่ากับ 1 บาทก็คือเราจะได้เงินฟรีๆเนี่ย30 บาทเอาไปเป็นส่วนลดในการซื้อขาย ID ได้นะครับผมไม่สามารถถอนได้นะสำหรับโค้ดนี้นะครับผม
Okay.
วิธีการทำนะครับเราคลิกไปที่จุด3จุดแล้วก็มาลงทะเบียนคูปองกิจกรรมไมเลจนะครับคุณผู้ชมนะแล้วก็เข้าสู่ระบบบัญชีผู้ใช้ของเรานะครับแล้วก็ใส่โค้ดได้เลยเดี๋ยวโค้ดผมจะทิ้งไว้ในคลิปแล้วกันนะครับคุณผู้ชมก็ไปใส่เอาเองนะไม่ต้องใส่ขีดนะครับผม
เอาตัวรอดสู้อย่างมีสไตล์
มาครับคุณผู้ชมตอนนี้ก็เข้ามาอยู่ในเกมแล้วนะฮะวันนี้เรามาจับเกม Free Fire ในรอบครึ่งเดือนได้นะ10 กว่าวันได้อะทุกคนไม่ได้เล่นเลยมันอัปเดตเป็นยังไงบ้างเราก็ไม่รู้คือผมลบแล้วโหลดใหม่มาด้วยนะเนี่ยเอาจริงๆตอนแรกลบไปแล้วนะครับเกม <laughs> แต่ว่าคนดูส่วนใหญ่ติดตามผมจาก Free Fire ไงก็ไม่อยากจะทิ้งไปเลยเผื่อใครอยากจะรอดู Free Fire นะครับก็เดี๋ยวจะมาลงให้เรื่อยๆเหมือนเดิมนะครับผม
Okay.
แต่ว่าจะมีแทรกเกมอื่นมาบ้างนะครับทุกคน Free Fire มันหมดยุคแล้วอ่ะจะถามว่ารัก Free Fire ไหมก็รักนะคือทำให้พวกเราได้รู้จักกันไง มีเพื่อนมาลงกับเราแค่คนเดียวเบอร์ 4แล้วกำลังจะแห้งด้วยไงดูดิดูเลือดเขา โอ้ ต้องรับผิดชอบชีวิตเขาอีก ถ้าเขามาแห้ง เบอร์ช้าแล้วครับอ้าว เบอร์ 2ไปตายไหนไม่รู้ช่างแม่มัน ไหนตัวยิงเพื่อนเราอ่ะฮัลโหล ดาวหนึ่งมาดิ นั่งเล่นไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะทุกคน คิงจุกคิงดาว เมื่อกี้มันมีคนเปิดล่าผมด้วยนะเมื่อกี้เนี่ย ที่นี้หรือเปล่าแค่นั้นแหละ
Double kill.
เหรียญเหลือเหรอเหรียญเหลือเหรอเดี๋ยวจัดให้ เรามีเหรียญ1,000ครับทุกคน แต่เบอร์ 4เกิดแล้วนะเพื่อนเราที่ลงกับเรา แล้ว มันจะมานะนั่นน่ะ หน้าผมเลย ก็โผล่มาดิ ก็โผล่มาดิแค่นั้นแหละ
Triple kill.
ตายไปซะ สกา3เลยเหรอมัน drop อย่างนี้เลยเหรอ ปืนมันโกงนะสกา3เนี่ย เรามีตัวชุบครับ ล่าง ดาวหนึ่ง ดาวอีกหนึ่งครับ
Quadra kill.
ยังมียิงอีกนะทุกคน
Dominating.
อ๋อไง มันโซนกัน ขอแจมนะพี่ หมดละ
Unstoppable.
อยากเล่นลูกซองอ่ะ ปืนรูดเล่นไม่ค่อยเป็น มีคนเก็บ airdrop นั่นอ่ะทุกคน airdrop อยู่ไหนอยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลนี่ไง แล้วทำไมเขายืนนิ่งอ่ะ
Rampage.
นี่ไง น่าจะเน็ต ping นะ มาเล่นเน็ตบ้านเราได้นะไม่สบาย เน็ตบ้านเราฟรีไม่คิดตังค์ เอ้า เบอร์สี่อีกแล้วมีคนหยิบปะ ไม่มีแล้ว ไปครับเดี๋ยวเราไปชุบเพื่อนที่เมืองพีกละกัน
Okay.
ไม่รู้มีตัวหรือเปล่านะพีก มีตัวปะ ไม่มีนะในโดนแต่เพื่อนเราเกิดแล้วเดี๋ยวเราซื้อ เอาใหญ่ๆก่อนอันดับแรก ลูกซองก่อนน้อยๆ ไม่มีตัวนั้นเนี่ย เหลือเม็ดเดียว ไป ดาวหนึ่ง
Killing spree.
ยังมียิงเพื่อนอีกนะทุกคนฝั่งซ้ายมือต้องมีอีก2ตัวหรือเปล่า ใช่ไหม โอ้มาดิ สวยปะสวยดาวปะ ไม่น่าดาวนะ นี่ โทก้อนไม่สู้จ้า2วิว3แม่งก็ไม่สู้โทก้อนนะผมบอกเลย อาจจะโอ้ย หมดแล้วจริงดิเพื่อนเคลียร์หมดเลยเหรอ โอ้โหแล้วเจอกอซ่าไง โทก้อนไง โอ้โหเปลี่ยนทีเดียว2ปืนบอกเลย2ปืนโกงแล้วมีโดรนบอกว่ามีคนอยู่แถวนี้ นี่ไงไปนู่นแล้ว ขวาลั่นไปดิ แม่งยังแรงเลยบอกกอซ่าอีก มีตัวข้างล่างอีกครับ หมายเลข12โคตรเจ็บ ว้าว เพื่อนเอาตัวนี้หน่อย จะดาวเอ้าเอาเพื่อนไม่เอาเลยอ่ะ
Killing spree.
มันจะตายอยู่แล้วเรายิงไปตั้ง84แล้วนะเมื่อกี้เนี่ย ไว้ มาดิตุยเหรอตุยเหรอฮะ เราเคลียร์เพื่อนนายอยู่นายมาตุ๋ยเรา วัดงูบักไปดิเฮ้ยเพื่อนโดนหลังปะ น่าจะใช่นะทุกคน มันชุบไม่ได้ด้วยชิบหายละ แป๊บนึงทำตัวนี้ก่อน
Killing spree.
มีเท้าขึ้นเพื่อน สวยเพื่อนสวยโอเค อ้าว หายละ เพื่อนมึงเกิดดีๆนะ ผมอุตส่าห์พาหมอกพาควันไปชุบ ไอ้วอนี่มันคืออะไรวะไอ้วอเนี่ยพวกเนี้ย ผมไม่รู้เลยนะเพิ่งมาเล่นเนี่ย ไปโดนเช็คก่อนอยู่ตรงไหน มีดาวขึ้นกับเพื่อนอีกแล้ว ยิงไปแบบเนียนๆโลกให้เพื่อน มันมีตัวดักตรงหัวมุมอ่ะทุกคนไอ้วอเต็มเลยก็เหมือนมันจะใส่กันด้วยนะ ก็จังหวะนี้ก็ต้องแจมนี่ไงเป็นหัวแผ่มๆ เอาหนึ่ง ไป
Killing spree.
อ่ะเราเรียบร้อยโดนลาก ได้หนึ่งครับ ทำไมยิงไกลคมจังวะวันนี้เนี่ย
Killing spree.
เฮ้ยแปลกๆผมว่าแปลกๆเมื่อก่อนไม่ได้คมขนาดนี้นะ พอไปเล่นเกมอื่นมาปุ๊บกลับมายิงคมเลยเฮ้ยเกี่ยวเปล่าวะ มันอยากให้เราเล่นเกม Free Fire ต่อหรือเปล่า ไม่มีอะไร ดูดิเอาทุกเม็ดไอ้บ้า
Killing spree.
มันปรับใหม่หรอหรือว่าไงมันปรับใหม่ให้ยิงโอ้หรือว่าผมไปเล่นเกมอื่นมาวะ มีตัวนะ
Killing spree.
เอาตายสอง ใช้เวลาแค่2 วิเท่านั้นนะตาย2ตัว เพื่อดูเอาความคมอ่ะเพื่อนจะชุบได้นะเดี๋ยวเราวงมันย้ายมาฝั่งนี้ด้วยเดี๋ยวเรายึดวงไว้ก่อนแล้วกัน ดูไว้ศพ เฮ้ยอ้าวอะไรอ่ะอ้าว
Help me!
ไอ้ขี้ตุ๋ย แล้วผมแบบ ไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงนั้นด้วยมันไม่ยิงผมแต่ไกลๆวะ เออเสียดายอ่ะเพื่อนชุบโอ้โหเพื่อนไม่มีเหรียญอีก โอ้ ได้กี่คิวแล้วนะ10 กว่าแล้วนะเมื่อกี้เนี่ย เจริญเจริญเถอะพี่น้อง โอ้เสียดาย65 คิวแล้วอ่ะ โอ้ โอเคครับคุณผู้ชมถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวท่านผู้ชมลาไปเพียงเท่านี้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย